สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Risa Channel นะคะ Risa พามาดูแม่ไก่กับลูกไก่กำลังกินจอมปลวกค่ะทุกคน ปลวกหรือชาวบ้าน ภาษาชาวบ้านเรียกดินหุนนะคะ ตัวปลวกค่ะตัวเล็กๆค่ะ ไปเอารังปลวกมานะคะ ไปเอารังปลวกมาแล้วก็มาสับสับสับค่ะ แล้วเขาจะมีตัวปลวกเล็กๆ ออกมาจากรังเต็มเลยค่ะ แล้วเราก็มาให้ไก่กินค่ะเนี่ยแม่ไก่ก็จะคุ้ยเขี่ยให้ลูกเจี๊ยบลูกไก่กินนะคะ มองไม่เห็นเนาะว่า ตัวปลวกอยู่ไกลมากว่าตัวเล็ก ไม่กล้าเข้าใกล้ค่ะ กลัวแม่ไก่ไล่จิกไล่เตะนะคะ เขาห่วงค่ะ เขาห่วงลูกเขาแล้วเขาก็จะห่วงอาหาร อยากให้ทุกคนเห็นจังเลยตัวปลวกเล็กๆ นี่ค่ะทุกคนตัวเล็กๆค่ะ เนี่ยที่เขาเดินอยู่เนี่ย เนี่ยตัวปลวกเลยค่ะ ปลวกเล็กๆเนี่ยปลวกแบบนี้เลย เนี่ยตัวปลวกแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เนี่ยตัวปลวกแบบนี้แหละค่ะ ชอบกินบ้านเนี่ย ชอบขึ้นบ้านกินบ้านบ้านไม้นะคะ ไปกินประตูกินไม้กระดานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยเยอะมากค่ะ อันนี้ Risa ไปหาได้ตามป่าค่ะทุกคนในป่าในสวนค่ะ ก็เอามาสับสับสับเนี่ยรังของเขาแบบเนี้ยค่ะ รังใหญ่ๆค่ะ เป็นดิน เนี่ยเอาออกมาสับๆแล้วตัวเขาก็จะออกมาเนี่ย ก็เอาให้ไก่กินค่ะ ไก่ชอบ เป็นอาหารไก่อย่างดีเลยนะคะทุกคน ตัวปลวกเล็กๆ ทั้งแม่ไก่ลูกไก่กำลังจิกกินนะคะ น่าจะเป็นอาหารชั้นเลิศสำหรับเขาเลย หากินยากค่ะ หากินยากสำหรับไก่นะคะ เพราะว่า เขาจะอยู่ในรังของเขาไม่ค่อยออกมาตามพื้นดินให้เราได้เห็นนะคะ เนี่ยไก่ชอบมาก ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้กันก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Risa Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาส่งกำลังใจให้ Risa และติดตาม Risa ในทุกๆคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ